กลุ่มจาตุรงค์สัมพันธ์จัดงานพบปะสังสรรค์ จัตุรงค์สัมพันธ์ เพื่อนที่ไม่มีวันปล่อยมือ เพื่อร่วมสังสรรค์ พบปะพูดคุยระหว่างเพื่อนๆและสมาชิกในกลุ่ม ที่ร้านอาหารบ้านชิดลมบางปู ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ กลุ่มจัตุรงค์สัมพันธ์นำโดยนายจตุรงค์ เสริมสุข หรือ สว.จตุรงค์ สมาชิกวุฒิสภา จัดงานพบปะสังสรรค์ จัตุรงค์สัมพันธ์ เพื่อนที่ไม่มีวันปล่อยมือ โดยมีสมาชิกกลุ่มจัตุรงค์สัมพันธ์รวมทั้งพลเอกบุญเกิด วาดวารี ประธานชมรมชาวสมุทรปราการ พลเรือเอกเชษฐา ใจเปี่ยม ที่ปรึกษาโฆษกกองทัพเรือ อดีตโฆษกกองทัพเรือ นายวชิระ เจริญสาคร ประธานบริหารบริษัทสาครเคเบิลจำกัดและบริษัทในเครือ ดร.สังวาลย์ เกตงาม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค สมาชิกชมรมชาวสมุทรปราการ ตลอดจนพ่อค้านักธุรกิจทนายความ และแขกผู้มีเกียรติมิตรสหายกลุ่มจัตุรงค์สัมพันธ์เข้าร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก การจัดงานพบปะสังสรรค์จัตุรงค์สัมพันธ์ เพื่อนที่ไม่มีวันปล่อยมือ นี้จัดขึ้นเพื่อให้สมาชิกกลุ่มจัตุรงค์สัมพันธ์และมิตรสหายที่ไม่ใช่สมาชิกกลุ่มได้มีโอกาสร่วมพบปะสังสรรค์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นกันและกัน เกี่ยวกับการทำงานและรับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อรักษาและฟื้นฟูความสัมพันธ์อันดีระหว่างกลุ่มเพื่อน โดยบรรยากาศในการจัดงาน ผู้ที่เดินทางมาร่วมงานได้รับประทานอาหารเย็นร่วมกัน โดยนอกจากกิจกรรมการสังสรรค์ร่วมรับประทานอาหารเย็นแล้ว ยังมีกิจกรรมที่เป็นที่ชื่นชอบของสมาชิกกลุ่มกับการร้องเพลง ซึ่งได้ให้สมาชิกแต่ละคนได้ออกมาร่วมสนุกกัน สร้างความบันเทิง สนุกสนานเพลิดเพลินเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นภายในการจัดงานยังมีการจับฉลากของขวัญของที่ระลึก เพื่อมอบให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับความสนุกสนานและลุ้นรางวัลกันอีกด้วยสำหรับกลุ่มจัตุรงค์สัมพันธ์เริ่มจากการร่วมกลุ่มของเพื่อนทั้งที่เป็นทนายความพ่อค้านักธุรกิจที่รักธรรมชาติได้จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศณอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งได้ทำกิจกรรมร่วมกันในหลายรูปแบบสร้างความประทับใจและความทรงจำที่ดีเป็นอย่างมาก จึงได้มีการพบปะพูดคุยกันจากกลุ่มเล็กๆกลายเป็นกลุ่มใหญ่ และได้ทำให้เกิดกลุ่มเพื่อนสหายโดยใช้ชื่อกลุ่มว่าจัตุรงค์สัมพันธ์
แม้กระทั่งเพื่อนที่เคยพบปะ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเนี่ยก็เป็นฉันทามติแล้วนะครับว่าพี่ลงจะต้องรับบท
ก็ ทำงานหลายรอบนะครับจนรอบสุดท้ายก็ได้มีโอกาสเป็นผู้บัญชาการกองเรือทุประสานกับทางจังหวัดแล้วก็กองเรือทุ่นระเบิดได้เข้ามาร่วมประชุมด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีเฉพาะโรงนะครับซึ่งจะมีการแถลงข่าวโดยผู้บัญชาการทหารเรือในวันอังคารที่ 15
ขอบพระคุณพี่ปานครับท่านพลเรือเอกเชษฐา ใจเปี่ยมนะครับ
นะและก็ศัลยกรรมเด็ก อยู่โรงพยาบาลตำรวจ เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านแย่ไปหมดเลยก็ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน